ไฟ ผู้หญิงคนนี้เป็นใครอะแล้วเธอเอาชุดฉันมาใส่ได้ยังไง
ตั๊ก นี่คุณออกจากคุกแล้วเหรอ ขอโทษนะตั๊ก คือตอนที่คุณอยู่ในนั้นน่ะ ผมตกหลุมรักกับไข่มุก แล้วเราก็คบกันน่ะ
นี่มันหมายความว่ายังไงอะฉันไม่ตลกด้วยนะ แต่ที่ผ่านมาฉันอุตส่าห์อดทนเพื่อคุณมาตลอดเลยนะ
แต่เท่าที่ผมจำได้เนี่ยที่คุณติดคุกเป็นเพราะว่าคุณโดนคดีฉ้อโกงเงินไม่ใช่
แต่ที่ฉันต้องไปติดอยู่ในนั้นตั้ง15 ปีเนี่ยก็เพราะว่าคุณขอร้องให้ฉันรับผิดแทนคุณไง
แล้วไงอ่ะ15 ปีที่ไหนกัน คุณโดนลดโทษเหลือแค่7 ปีเอง แล้วคุณก็เป็นคนเสนอตัวจะทำเองไม่ใช่เหรอ
แก ไอ้ชั่ว แกหลอกฉัน แต่ว่าตอนนี้ฉันต้องการให้อีผู้หญิงคนนี้เนี่ยออกไปจากบ้านของฉันซะ
เป็นไปไม่ได้หรอก เพราะว่าไข่มุกอะเป็นเมียของผม อีกอย่างผมฟ้องหย่ากับคุณไปนานแล้วนี่ ทั้งบ้าน รถ ทุกๆอย่างในบ้านหลังเนี้ย ก็ไม่ใช่ของคุณอีกต่อไปละ แต่มันเป็นของผม
เป็นของเราต่างหากค่ะ
เป็นไปไม่ได้อะ
แม่
บัตเทอร์ อย่างน้อยเนี่ยหนูจะอยู่กับแม่ใช่ไหมลูก มา
เดี๋ยวก่อนลูก จำที่พ่อบอกได้ไหม ว่าแม่เขาทิ้งพวกเราไปอะ
นั่นมันเรื่องโกหกนะ แม่ไม่เคยทิ้งใครไปเลยนะลูก
คุณไม่ต้องมาแก้ตัวหรอก ยังไงคุณก็ไม่มีสิทธิ์เลี้ยงดูลูกอยู่แล้วนี่
ไฟ ฉันขอร้องนะ คุณจะเอาทุกอย่างที่คุณต้องการไปเลยก็ได้แต่คุณอย่าเอาลูกไปจากฉันเลยนะ
งั้นคุณก็รีบไสหัวไปจากบ้านหลังนี้ซะ คุณคงไม่อยากมีปัญหากับตำรวจอีกใช่ไหมล่ะ ไปสิ
นี่เธอ ใจเย็นๆนะ ฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับเธอ
ฉันจะบ้าหรือไงฮะนี่ฉันจะโทรฟ้องพี่ไฟว่าเธอเนี่ยทำร้ายร่างกายฉัน
ไม่ ฉันไม่ได้จะทำร้ายร่างกายเธอนะฉันสัญญา คือฉันเนี่ยก็แค่อยากจะเอาไอ้สารเลวนั่นเข้าคุกอะ ฉันขอร้องละช่วยเอาชีวิตที่หายไปของฉันกลับมาได้ไหม
เนี่ย เธอจะให้ฉันเนี่ยช่วยทวงเงินกลับบ้านแล้วก็ทรัพย์สินทั้งหมดของเธอคืนเนี่ยนะ
เปล่านะ ฉันไม่ได้อยากจะได้สมบัติอะไรทั้งนั้นอะ ฉันก็แค่อยากจะได้ลูกชายของฉันคืนมาก็แค่นั้นเอง ส่วนทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ย เธอเอาไปได้เลยนะ
แล้ว เธอจะไม่มาทวงทรัพย์สินทีหลังใช่ไหม ถ้าเกิดว่าพี่ไฟเขาติดคุกเนี่ย เธอจะยกทั้งหมดให้กับฉันใช่ไหม
ใช่
ตกลง แล้ว แผนของเธอเป็นไง
คือว่าในตู้เซฟเนี่ยมีเอกสารสำคัญอยู่ที่จะเป็นหลักฐานว่าไฟเนี่ยเป็นคนผิดคดีฉ้อโกงแล้วก็โยนความผิดให้กับฉัน ถ้าเราเอาเอกสารนั้นออกมาได้เนี่ยเราก็สามารถเอามันเข้าคุกได้
เอาเงินมันมาด้วยนะ
นางพวกผู้หญิงสารเลว แล้วพวกแกจะเสียใจ
เร็วๆหน่อยสิ เดี๋ยวเขากลับมาหรอก
อะไรวะ ทำอะไรอยู่ล่ะครับที่รัก
เปล่าหรอกค่ะที่รัก คือคุณยายเขาให้แหวนวงนี้กับหนูมา นี่มันเป็นมรดกตกทอดของตระกูลหนูเลยนะ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรอ่ะ หนูขี้หลงขี้ลืมยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ พี่ช่วยเอาแหวนวงนี้เนี่ยใส่ไว้ในตู้เซฟให้หนูหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้สิครับ
ขอบคุณนะคะที่รัก พี่ยังไม่อาบน้ำใช่ไหม ไม่อาบน้ำนะ หนูเปิดน้ำไว้รอในอ่างแล้วค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ออกมาแล้ว เป็นไงบ้าง
27 พฤษภาต้องเป็นรหัสนี้แน่นอนเพราะว่าเป็นวันก่อตั้งบริษัทของไฟ
ยิ้มหน่อยสาวๆ อยู่ดีๆก็จับโจรที่พยายามจะขโมยเงินของฉันได้ ยินดีด้วยนะตั๊ก คุณจะได้กลับไปบ้านหลังที่สองอีกแล้ว พอดีเลย เข้ามาได้เลยครับคุณตำรวจ ประตูไม่ได้ล็อก คุณตำรวจครับ สองคนนี้พยายามจะขโมยเงินของผมครับ แล้วผมก็ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานด้วย
ไม่จริงนะคะคุณตำรวจมันโกหกค่ะเราสองคนไม่ได้จะขโมยเงินเราก็แค่ต้องการเอกสารก็แค่นั้นค่ะ
ใช่ค่ะตำรวจ ฉันไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ฉันไม่เกี่ยวเลยค่ะ
ใช่ค่ะเธอไม่เกี่ยวนะคะฉันเป็นคนทำคนเดียวปล่อยเธอไปเถอะค่ะ
ไม่จริงครับ ผู้หญิงคนนี้ เขาเป็นคนสมรู้ร่วมคิดครับ
ปล่อยแม่ของผมนะ
เดี๋ยวก่อน นี่อะไรอะ นี่ลูกวาดให้แม่เหรอ สวยดีนี่ เอาไปให้แม่สิ ให้สิ่งนี้เป็นเครื่องเตือนใจแล้วกันนะ ว่าเธอต้องสูญเสียอะไรไปบ้างอะ
เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันเอกสารที่ฉันต้องการนี่
อะไรนะ นี่มันไปอยู่กับลูกได้ไงอะ อีตั๊ก แกอยากได้เอกสารนี้ใช่ไหม ไม่มีวันหรอก สงสัยงานเนี้ย ฉันคงต้องส่งแกเข้าคุกอีกครั้งแล้วแหละ นี่ลูกขโมยเอกสารของพ่อไปเหรอ ไอ้ลูกไม่รักดี
เป็นบ้าอะไร คิดจะทำร้ายเด็กต่อหน้าตำรวจเหรอ
เป็นเด็กดีของแม่จริงๆเลยนะลูก แม่รู้ว่าหนูเนี่ยยังเชื่อในตัวแม่อยู่ คุณตำรวจคะ คุณเอาเอกสารพวกนี้เนี่ยไปเป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลนะคะ เพราะมันสามารถพิสูจน์ได้ว่าเขาคืออาชญากรตัวจริงค่ะ
ไปโรงพัก
จะทำอะไรอ่ะเอ้ยปล่อยนะเว้ยปล่อยสิวะปล่อยปล่อยไง
แต่ว่า ผมขอเชิญพวกคุณทุกคนเนี่ยไปโรงพักด้วยนะครับ เพื่ออธิบายเรื่องทั้งหมดไว้เป็นสำนวนในคดีนี้นะครับ
ได้ค่ะ ด้วยความยินดีเลยค่ะ
นี่หนู อยากไปดูตำรวจเขาทำงานจริงๆไหม เก่งมากไปงั้นไปกับพี่นะ
คุณ
ขอบคุณเธอมากเลยนะ ที่ช่วยฉันเอาไว้อะ ตอนนี้ทรัพย์สินของไฟทั้งหมดเนี่ย ตกเป็นของคุณหมดเลยนะ ตามที่ฉันสัญญาไว้
ฉันไม่เอาหรอกค่ะ มันจะดีกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเอาของทุกอย่างคืนไป เลยของพวกนี้เนี่ย มันก็เป็นของคุณกับลูกด้วย นี่ค่ะ คุณเก็บไว้เถอะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เข้าใจผู้หญิงด้วยกัน แล้วก็เข้าใจคนเป็นแม่
แพทริกกลับมาแล้วเหรอ เอาคุณเป็นใครคะเนี่ย เฮ้ย นี่คุณเป็นใครเนี่ยฮะแล้วเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไงออกไปเลยนะไม่งั้นฉันแจ้งตำรวจจริงๆด้วย นี่ได้ยินฉันไหมเนี่ย ฉันบอกให้ออกไป โอ้ย ทำไงดีวะเนี่ย
โอ๊ย นี่ คุณจะทำอะไรของคุณนะคุณเป็นใครเนี่ย
โหประโยคเนี่ยฉันควรเป็นคนถามคุณมากกว่าไหมว่าคุณเป็นใครแล้วคุณมาอยู่บ้านฉันได้ยังไง ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
ขอโทษขอโทษ คุณ ประตูพัง
โอ้ยนี่ คุณ ฉันไม่ได้ตลกด้วยหรอกนะ
ไม่เชื่อก็มาลองดูก็ได้ เอาเลยเชิญ
อุ๊ย
นั่นเห็นไหมล่ะ
โอ้ยชิบหายแล้ว แล้วบ้านฉันมีทางเข้าออกทางเดียวด้วยอ่ะ ไงอ่ะ
ไม่รู้
อะไรนะคะ กว่าช่างซ่อมประตูจะว่านี่คือใช้เวลาตั้ง3 ชั่วโมงเลยเหรอคะ โอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณ เฮ้ยคุณ ทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
โอ้โหคุณก็ผมหิวอ่ะตั้งแต่ออกจากร้านเรามาเมื่อคืนท้องผมมีแต่เบียร์ไม่ได้กินอะไรเลย
แต่นี่มันเป็นอาหารที่ฉันทำไว้ให้แฟนฉันแล้ววันนี้เป็นวันครบรอบของฉันกับเขาด้วย
จริงไหมเนี่ย ขอโทษขอโทษขอโทษ ไม่รู้อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ฉันว่า เขาคงไม่ว่างมาหาฉันหรอก
คุณ มันจะมีอะไรสำคัญไปกว่าวันครบรอบของคุณสองคนอีกเหรอ
คือแฟนฉันเขาเป็นนักธุรกิจไฟแรงอ่ะ
อ๋อ
เขาไม่ค่อยมีเวลาว่างหรอกฉันว่าฉันก็คงจะได้นั่งกินข้าวคนเดียวแบบเนี้ยเหมือนทุกๆปีแหละ คุณหิวใช่ไหมล่ะ กินเถอะฉันแบ่งให้